โบว์ เมลดาเปิดใจกับ Standard Pop ก่อนรับฟังฝากกดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ โบเปิดเหตุผลที่ยอมไปต่อกับอาเล็ก ความลับไม่มีในโลก โบเปิดใจให้สัมภาษณ์กับ Standard Pop ถึงเรื่องราวความเป็นตัวตนของโบตลอดเวลาที่ผ่านมาในวงการบันเทิง รวมถึงเรื่องราวความรักในบางช่วงบางตอนของการสัมภาษณ์ โบยังเผยถึงความรักครั้งล่าสุดกับอาเล็กธีรเดช พร้อมเผยสาเหตุที่ตัดสินใจไปต่อกับอาเล็กว่า พอมาเจอคนนี้เราถามเขาว่าถ้าคบกันจริงๆ เปิดตัวไหม เพราะหนูรู้สึกว่าความลับไม่มีในโลก ยิ่งเราปิด คนจะมาจับผิดเรา เราก็จะใช้ชีวิตลำบากนะ ถ้าพี่พร้อมเปิด หนูก็ยินดีไปต่อนะ และผลก็คืออย่างที่แฟนๆทุกคนรับรู้ณปัจจุบันคือ คู่นี้เขาน่ารักกันมากเลยค่ะ